บทที่ สี่ แสงสว่างของพระผู้เป็นเจ้า ฉายลงบนเส้นทางขวากหนาม ฝนและลมหนาวเปิดเส้นทางสู่สันติภาพ เพื่อนเก่าแก่ที่สุดคนหนึ่งของฉัน ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกของโบสถ์กล่าวว่า หกสิบ ปีแล้วสินะ ฉันตอบกลับไปว่า มีคำกล่าวว่า เวลาโบยบินไปไวราวดังลูกธนู มันจริงเหลือเกิน เส้นทาง หกสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งมุ่งตรงไปที่เป้าหมาย เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากอุปสรรคความสุข และความสำเร็จคลุกเคล้ากันไป ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสี่ ฉันและเพื่อนคนนี้ได้เข้าร่วมพิธีรำลึกครบรอบ หกสิบ ปี การก่อตั้งความเคลื่อนไหวแห่งความสามัคคี ฉันทบทวนถึงชื่อเดิมของการเคลื่อนไหวของเรา ชื่อว่า สมาคมพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อการรวมเป็นหนึ่งของโลกคริสเตียนที่ก่อตั้งขึ้นในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ณ แขวงบุกฮักดง เขตซองดงกู ในกรุงโซล เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อคิดย้อนกลับไปถึงเวลาที่ผ่านมา สมาชิกรุ่นแรกๆที่มารวมตัวกัน ได้แสดงความซาบซึ้งใจต่อกันและกันอย่างลึกซึ้ง และหวนคิดย้อนกลับไปถึงความยากลำบากในหลายทศวรรษ ที่เราร่วมฟันฝ่ามาด้วยกันในฐานะพี่น้องครอบครัวเดียวกัน การเคลื่อนไหวแห่งความสามัคคีเริ่มต้นด้วยความยากจนข้นแค้น แม้กระนั้นพิธีแต่งงานศักดิ์สิทธิ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ได้เปิดศักราชใหม่ นับเป็นอัศจรรย์อย่างแท้จริงที่เราเติบโตขึ้นจากสมาชิกเพียงหยิบมือ มาเป็นการเคลื่อนไหวระดับโลก และเห็นได้ว่าคำสอนจากหลักการศักดิ์สิทธิ์ได้เผยแผ่ออกไปไกลจนสุดขอบโลก พระผู้เป็นเจ้าทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร กุญแจสำคัญคือความรอดที่เกิดจากการแต่งงาน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของสามีภรรยาที่เกิดขึ้นตามแบบฉายาของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อพระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกคุณพ่อมูลให้เริ่มต้นภารกิจแห่งประวัติศาสตร์ตั้งแต่วัยหนุ่ม พระองค์ก็ทรงเรียกสาวน้อยฮักจาฮัน หญิงสาววัย สิบเจ็ด ปีมาด้วยเช่นกัน ไม่มีใครรู้ว่าทำไมพระองค์จึงทรงเลือกหญิงสาวที่อ่อนเยาว์เช่นนั้น ฉันรับรู้ได้ว่าฉันจะกลายเป็นตัวแทนผู้หญิงทั้งหมดเป็นบุตรสาวของพระผู้เป็นเจ้า และเป็นมารดาของโลกในสักวันหนึ่ง พระเยซูทรงเปิดเผยว่า เจ้าสาวแห่งสวรรค์เป็นเสมือนดังนครอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังลงมาจากฟ้าสวรรค์ และฉันยอมรับการทรงเรียกนี้ด้วยปณิธานแน่วแน่ และได้เติบโตขึ้นจากตำแหน่งเจ้าสาวแห่งสวรรค์มาเป็นมารดาแห่งเอกภพ ด้วยพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้า แม่คนนี้ผู้ซึ่งได้อธิษฐานและปรารถนาว่าพรของพระผู้เป็นเจ้า จะมีแด่ผู้คนทั้ง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคนบนโลก บัดนี้จะสามารถขับเคลื่อนสันติภาพออกไปได้อย่างกว้างขวาง เมื่อเราเข้าสู่ฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สมาชิกของเราได้ปฏิบัติภารกิจ สี่สิบ วัน ในการออกไปให้วิสัยทัศน์ และการศึกษาแก่ประชาชนทั่วทั้งประเทศ เราเรียกการพัฒนาหมู่บ้านแนวใหม่เช่นนี้ว่า การเคลื่อนไหวแห่งจิตใจใหม่ การเคลื่อนไหวแห่งหมู่บ้านใหม่ และการเคลื่อนไหวแห่งความรักใหม่ เปลวไฟแห่งศรัทธาลุกโชนทุกหัวเมืองทั่วทั้งประเทศ มิชชันนารีราว หกร้อย คน และสมาชิกในท้องถิ่นได้ไปเยี่ยมเยือนหมู่บ้าน สี่ร้อยสิบสาม แห่ง และนำพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้าไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วง สี่สิบ วันนั้น พวกเขาได้ไปช่วยทำความสะอาดทางเดินในหมู่บ้าน สอนตัวอักษรภาษาเกาหลีในห้องประชุมหมู่บ้าน ภายใต้แสงตะเกียงน้ำมันก๊าซ ช่วยเหลือชาวไร่ชาวนา พ่อค้าแม่ค้า และพูดคุยหลักการให้ฟัง สมาชิกประทังชีวิตในแต่ละวันด้วยการรับประทานผงธัญพืชผสมวันละหนึ่งถ้วย เอาชนะความเหนื่อยล้า และการปฏิเสธที่รุนแรงจากผู้คน ซึ่งบ้างก็เรียกพวกเขาว่าเป็นพวกนอกรีต มิชชันนารีมักจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยว เหมือนต้นไม้ที่ตั้งโดดอยู่ต้นเดียวกลางท้องทุ่งเสมอ ด้วยพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้า ยิ่งมีการประณามหยามเหยียดจากผู้คนมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ดีๆ ก็ยิ่งปรากฏเร็วขึ้นเท่านั้น ในไม่ช้านักเรียนมัธยมปลาย และเยาวชนคนอื่นๆ ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมการเป็นพยาน ไม่เว้นแม้แต่เด็กมัธยมหนึ่ง เป็นการเสริมพลังสำหรับการเกิดใหม่ของชีวิต และการพัฒนาหมู่บ้านตามท้องถิ่นต่างๆ ให้มีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ความตื่นตัวของเกาหลีในสมัยนั้นเป็นเช่นนั้น ขณะที่เราได้จัดให้มีเทศกาลของการให้ความรู้ให้การศึกษา และมีกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์อย่างต่อเนื่องซ้ำๆพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมา ครอบครัวจากเมืองน้อยใหญ่ ได้ยกห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ เพื่อใช้เป็นโรงเรียนยามกลางคืน เราจัดการสอนพยัญชนะให้แก่คนหนุ่มสาว รวมถึงผู้หญิงที่ขาดโอกาสเรียนหนังสือในโรงเรียน จากเส้นทางของหมู่บ้านชนบทที่ไม่เป็นที่รู้จัก คลื่นแห่งความหวังได้ซัดสาดเข้าไปทั่วสังคมเกาหลีใต้ ส่งอิทธิพลในทางบวก ซึ่งจำเป็นต่อความก้าวหน้าทางสังคมให้เกิดมีขึ้น จากนั้นในกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รัฐบาลเอง ก็ได้เริ่มเข้ามาสนับสนุนโครงการสอนหนังสือทั่วเกาหลี เพื่อให้คนชนบทอ่านออกเขียนได้ ด้วยขบวนการ ซามาอึน หรือขบวนการหมู่บ้านใหม่ เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติราวกับพวกเราไม่มีตัวตน แต่เราก็ยังดำเนินงานต่อไป สมาชิกของเราในเมืองชองจู ได้สร้างห้องเรียนที่มีผนังเป็นดินเหนียวด้วยสองมือเปล่า ให้กับเด็กชายรับจ้างขัดรองเท้าหลายสิบคนในเวลาต่อมา การกระทำดังกล่าวนั้นได้สร้างแรงกระตุ้นให้เกิดการจัดตั้งมูลนิธิการศึกษาซอนฮักในปัจจุบัน งานของเราในระดับประเทศได้จุดประกายให้กับผู้นำเยาวชนในพื้นที่การเกษตร จัดตั้งโรงเรียนเกษตรกรรมที่กระตุ้นกระแสแห่งความทันสมัยโรงเรียนเหล่านี้ บางแห่งจะมีความล้ำหน้าอย่างยิ่งในการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม โดยผสมผสานความก้าวหน้าในเชิงเทคนิคและจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ใครๆจะคิดว่าขบวนการหมู่บ้านใหม่ของรัฐบาลโดยอาศัยอำนาจบริหารเป็นผู้จัดสรรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด และเพราะการเคลื่อนไหวแห่งความสามัคคีถูกเพ่งเล็งว่าเป็นกลุ่มนอกรีต เราจึงถูกมองข้าม และเสียงจากฝั่งซ้ายและขวาได้ประณามหยามเหยียดพวกเรามาโดยตลอด ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้นำและมิชชันนารีของเราจึงประสบกับวันเวลาที่ยากลำบากมากมาย แม้จะไม่ได้รับการสนับสนุนทางการเงิน แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกโชคดีที่ได้รับประทานอาหารแม้จะเป็นแค่วันละมื้อ การทานอาหารวันละสามมื้อเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงเลย ด้วยความห่วงใยที่มีต่อมิชชันนารีของเรา บางครั้งเด็กนักเรียนมัธยมต้นก็แอบวางข้าวกล่องที่แม่ของพวกเขาเตรียมให้เป็นอาหารกลางวัน ไปวางไว้ที่หน้าประตูบ้านของมิชชันนารี เมื่อมิชชันนารีเหล่านี้คิดถึงนักเรียนที่สละอาหารกลางวันให้กับตน และคิดถึงการที่ต้องกินข้าวกล่องที่นักเรียนได้มอบให้ พวกเขาก็รู้สึกอนาถใจอย่างบอกไม่ถูก อย่างไรก็ตามความรับผิดชอบของมิชชันนารีคือการถ่ายทอดความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงใหม่ออกไป พวกเขาจึงมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนี้เพื่อตอบแทนการเสียสละที่เด็กเหล่านี้ได้ทำลงไปเพื่อช่วยเหลือพวกเขา ฉันและสามีไม่เพียงแต่ส่งมิชชันนารีไปยังพื้นที่ต่างๆเท่านั้น แต่เรายังได้ไปเยี่ยมเยือนโบสถ์ในท้องที่ต่างๆ ทั่วประเทศปีละหลายๆหน เราจะนำอาหารเสื้อผ้าและของใช้ที่รวบรวมเอาไว้ไปด้วย เรานำทุกอย่างที่สามารถเอาไปได้ แต่เพราะมีโครงการบำเพ็ญประโยชน์และกิจกรรมอื่นๆอีกหลายแห่งที่ต้องสนับสนุน สิ่งของที่นำไปให้จึงไม่เคยเพียงพอ เวลาที่ได้พบเจอ เราจะจับมือกัน มิชชันนารีในพื้นที่บุกเบิกจะทักทายเราทั้งน้ำตา เราจะให้กำลังใจและหนุนใจสมาชิก และพูดคุยกันจนลืมไปว่าเราไม่ได้นอนกันมาทั้งคืน บางครั้งสมาชิกของเราที่ทำงานในฐานทัพอเมริกัน จะนำช็อกโกแลต กล้วยหรือคุกกี้มาที่โบสถ์ ฉันจะเก็บของฝากเหล่านี้ เอาไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือวางไว้บนหิ้ง เมื่อเราจะออกไปเยี่ยมหาพี่น้อง เราก็จะจัดเตรียมของเหล่านี้ และนำไปมอบให้กับมิชชันนารี พี่น้องสาวมิชชันนารีคนหนึ่ง ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เมื่อเธอได้รับห่อของฝาก ไม่กี่เดือนต่อมา เมื่อเธอได้กลับมาเยี่ยมอีกครั้ง เธอกุมมือฉันไว้แน่นและพูดว่า ฉันนำห่อของฝากนั้นไปยังพื้นที่บุกเบิก และได้ทานกับสมาชิกของเรา กำลังใจจากคุณแม่ทำให้เรามีพลัง เวลาที่เราถ่ายทอดถ้อยคำแห่งหลักการออกไป คำพูดเช่นนั้นมักจะทำให้ฉันมีความสุขอย่างยิ่ง ศูนย์บุกเบิกจะมีห้องหนึ่งห้อง และบ่อยครั้งมิชชันนารีของเราก็ยากจน เกินกว่าจะมีเงินมากพอที่จะติดป้ายโบสถ์เสียด้วยซ้ำ ใครก็ตามที่เข้ามาข้างในจะสงสัยทันทีว่าที่นี่เป็นโบสถ์จริงๆหรือเปล่า แม้การปรากฏตัวที่ดู ยากจนข้นแค้น ทำให้ฉันรู้สึกเศร้าใจ แต่อีกด้านฉันก็รู้สึกภูมิใจในตัวสมาชิกและปลอบโยนพวกเขาว่า สภาพขัดสนในโบสถ์ของเรา อาจดูเป็นเรื่องที่น่าสังเวชสำหรับคนทั่วไป ฉันพูดเบาๆแต่ในอนาคต เราจะชูธงแห่งชัยชนะ และได้รับความรักจากผู้คนทั่วโลก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อเราไปที่ไหนเราจึงไม่รู้สึกอับอาย ไม่ว่าจะเจอใครเราจะมีความเชื่อมั่น เราพยายามจดทะเบียนโบสถ์กับทางภาครัฐ แต่ถูกปฏิเสธหลายครั้ง เพราะกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงจากคริสตจักรในเวลานั้น ที่ยื่นคำร้องไปยังเจ้าหน้าที่ให้ขัดขวางเรา ในที่สุดเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลเกาหลีได้รับจดทะเบียนองค์กรของเราอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เป็นสมาคมพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อการรวมเป็นหนึ่งของโลกคริสเตียน เมื่อทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ใกล้เข้ามา โลกยังคงอยู่ในช่วงเวลาของความปั่นป่วน ความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ได้ขู่จะปะทุขึ้นสู่สงครามอีกครั้ง สถานการณ์ระหว่างประเทศไม่มีความแน่นอน และที่คอมมิวนิสต์ก็กำลังขยายตัวไปยังแนวหน้าในหลายๆพื้นที่ทั่วโลก จากประสบการณ์ส่วนตัวของเราที่รู้ถึงความโหดร้ายไร้มนุษยธรรมของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ ฉันและสามีจึงได้ริเริ่มโครงการให้การศึกษาที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งชื่อว่า ชัยชนะเหนือลัทธิคอมมิวนิสต์ วี โอ ซี เราเป็นกระบอกเสียงเดียวในโลกที่อธิบายอย่างชัดเจนถึงตรรกวิบัติของทฤษฎีวัตถุนิยมและทฤษฎีที่ไม่เชื่อในการดำรงอยู่ของพระผู้เป็นเจ้า พร้อมกับนำเสนอข้อเสนออีกทางเลือกหนึ่งที่มีพระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลาง ชัยชนะเหนือลัทธิคอมมิวนิสต์ได้สร้างความมุ่งมั่นอันแน่วแน่และความเข้าใจให้กับชาวเกาหลีใต้ และจากนั้นไม่นาน วี โอ ซี ยังมีอิทธิพลอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น ด้วยการกลับทิศทางกลุ่มซ้ายจัดโดยสันติวิธีอีกด้วย ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนั้น ฉันและสามีได้หนุนใจสมาชิกของเราอีกครั้ง โดยเฉพาะผู้หญิงให้ร่วมในพันธกิจนี้ พ่อแม่แห่งสวรรค์รู้ถึงพลังของผู้หญิงเป็นอย่างดี การเคลื่อนไหวของเราไม่ได้เริ่มขึ้นอย่างแท้จริง จนกว่าจะมีการแต่งงานศักดิ์สิทธิ์ของฉันและสามี เพราะเราเป็นการเคลื่อนไหวแห่งครอบครัว และการจะสร้างครอบครัวก็ต้องอาศัยทั้งสามีและภรรยา สามีของฉันในฐานะผู้นำแห่งศีลธรรมครอบครัวและสังคม เขาเป็นนักต่อสู้เพื่อผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ด้วยความเชื่อมั่นเช่นนี้ เราจึงเรียกภรรยาที่ได้รับพรชาวเกาหลี ให้เสียสละชีวิตครอบครัวในช่วงเวลาหนึ่งในฐานะมิชชันนารี เพื่อไปตามท้องถนน ไปยังสถานที่ราชการไปยังโบสถ์ วิหารวัด และไปยังบ้านแต่ละหลัง เราไปเพื่อให้การศึกษา เสริมพลังให้กับผู้คน และทวีคูณจิตวิญญาณแห่งความรักชาติออกไป ภรรยาที่ได้รับพรได้ตอบรับต่อภารกิจ และแต่ละคนได้ฝากฝังสามีให้เป็นผู้ดูแลลูกเล็ก และพ่อแม่ผู้สูงวัยที่บางคนก็อยู่ในสภาวะเจ็บป่วย จากนั้นก็เริ่มต้นออกเดินทาง แม่เป็นศูนย์กลางของครอบครัว เวลาที่แม่ไม่อยู่บ้านแค่วันหรือสองวัน ครอบครัวจะลำบากอย่างมาก ภรรยาและผู้เป็นแม่ในการเคลื่อนไหวแห่งความสามัคคี ต้องจากบ้านไปไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งหรือสองวัน แต่เป็นเวลานานถึงสามปี สำหรับพ่อทุกคนที่ต้องเลี้ยงดูลูกที่ร้องไห้หานมแม่ แม่ที่อยู่ในภารกิจก็กำลังปั๊มน้ำนมออกจากอกที่บวมเป่งและร้องไห้ ช่วงเวลานี้แทบจะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาสามปี การปฏิบัติภารกิจสาธารณะของพระเยซู หรือของสามีของฉันในค่ายกักกันแรงงานในเกาหลีเหนือก็ว่าได้ ภรรยาที่ตั้งครรภ์เมื่อออกไปสู่ภารกิจ จะกลับมาคลอดบุตรและหลังจากหนึ่งร้อยวันก็จะกลับไปสู่พื้นที่ภารกิจอีกครั้ง สามปีผ่านไปเมื่อแม่กลับมา ลูกคนเล็กของพวกเขาจะจำพวกเขาไม่ได้ บางทีก็ขัดขืนพวกเขาด้วยซ้ำ นั่นคือหัวใจแห่งการเสียสละที่เหลือเชื่อที่ถวายให้กับพ่อแม่แห่งสวรรค์เพื่อการกอบกู้โลก ในเวลาที่ผู้หญิงจะมีลูก เธอจะประสบกับความเจ็บปวดจากการคลอดลูก อย่างไรก็ตาม งานของพยาบาลผดุงครรภ์คือการกระตุ้นให้เธอเบ่งแรงขึ้น เช่นเดียวกับพยาบาลผดุงครรภ์ที่กำลังให้การกำเนิดเด็กทารกมาสู่โลกใบใหม่ ฉันกับสามีก็ผลักดันสมาชิกในครอบครัวแห่งความสามัคคีของเราเช่นกัน ในอดีตทุกครั้งที่มีอันตรายเกิดขึ้น ประชาชนชาวเกาหลี เกษตรกร และผู้รักชาติผู้ภักดี จะเป็นผู้ช่วยปกป้องบ้านเรือนและประเทศชาติ ด้วยจิตวิญญาณดังกล่าว สมาชิกของเราจึงลุกฮือขึ้น และปกป้องบ้านเรือนและประเทศชาติจากลัทธิคอมมิวนิสต์ สามีของฉันได้ชี้นำผู้หญิงที่กล้าหาญเหล่านี้ว่า ตอนนี้คนทั้งหลายไม่เข้าใจพวกเรา แต่ถ้าประชาชน สามสิบ ล้านคนในเกาหลี ร่วมมือกับการเคลื่อนไหวแห่งความสามัคคี ประเทศนี้ และประชาชนของประเทศนี้จะไม่พินาศ ภรรยาที่ได้รับพรเก็บซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ในใจ เพราะพวกเธอรู้ดีว่าภารกิจที่ทำอยู่นั้นเป็นไปเพื่อประเทศชาติ เมื่อมองย้อนกลับไป งานของพวกเธอก่อให้เกิดผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ และถือได้ว่าเป็นการแสดงความรักชาติที่น่ายกย่องที่สุดจนถึงเดี๋ยวนี้ เรื่องราวเหล่านี้ถูกปกปิดเอาไว้จากมุมมองในประวัติศาสตร์ชาติของเรา แต่สักวันหนึ่งมันจะถูกเปิดเผยออกมา ในขณะที่การเคลื่อนไหวแห่งความสามัคคีขยายออกไปยังประเทศอื่นๆ ภรรยาที่ได้รับพรในทั่วโลก ก็ปฏิบัติตามแบบอย่างของภรรยาเกาหลีและครอบครัวของพวกเธอในยุคแรกๆ ดังนั้นช่วงเวลาที่สวยงามเช่นนี้ จึงถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ ไม่เพียงแค่ในประเทศเกาหลี แต่ถูกบันทึกเอาไว้ในทุกประเทศอีกด้วย ภรรยาที่ได้รับพรทุกคนยืนอยู่บนพื้นฐานนี้ และกำลังปฏิบัติประเพณีนี้สืบต่อไป มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่เสียสละเพื่อปกป้องประเทศชาติและโลก ผลลัพธ์อันหนึ่งปรากฏขึ้นในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา ในการพบกับมิคาอิล กอร์บาชอฟ ประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียตในขณะนั้น ประตูเพื่อให้การศึกษาแก่คนหนุ่มสาว ในอดีตประเทศสหภาพโซเวียต ว่าด้วยโลกทัศน์ที่มีพระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลาง จิตวิญญาณประชาธิปไตย และค่านิยมทางจริยธรรม ซึ่งมีส่วนทำให้เกิดการปรองดองระหว่างตะวันออกตะวันตก และการล่มสลายของลัทธิคอมมิวนิสต์จึงได้เริ่มต้นขึ้น ผลลัพธ์อีกประการหนึ่งคือ การเดินทางของเราไปเยือนเกาหลีเหนือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อเราได้พบกับคิมอิลซองผู้นำเกาหลีเหนือ การไปเยือนที่แสลงใจ แต่ประสบชัยชนะอย่างที่สุด ได้เปิดโอกาสให้มีการเจรจาระหว่างเกาหลีเหนือและใต้ และเตรียมฐานที่มั่นสำหรับการทำงานของเราที่นั่น